ช่วยจับป่ะ
ต้องตก
ตบมันง่ายกว่านะ
แรงกระแทก
เดี๋ยวผมพันเกลียวให้ RO 150G นะครับ ถึงกำหนดอายุเปลี่ยน
หนูลำบากเต็มเลยวันนี้
จะดูสภาพนี้เป็นไง
โอ้โห
โอ้โห นี่แค่6 เดือนเองนะเนี่ย
อะไรนี่
สุด
มันไวจังวะเนาะ
6 เดือนเองนะ
ถึงเหรอตอนนี้6 เดือน
ตามตารางไง
กอบจากบอกยังโอเคนะ ก็ดีนะพูดถึงนะ ไม่มากและไม่น้อยเกินไป
ผมว่าต้องเลื่อนเป็น4 เดือนน่ะ <laughs> กระบอกที่สอง สองไม่เท่าไหร่นะ
ไม่เท่าไหร่นะ บุรีมันสูงอ่ะ
เหรอ
เออว่ะนี่
โอลิงดีอยู่
เลยขอบอ่ะ สูงเลยขอบ
โอ้นี่ก็ โอลิงดีอยู่ นี่นะครับเทียบดูนะครับไส้กรองใหม่
โอ้สูงเยอะว่าไม่ได้หรอก มันบีบแต่ตอนแรกแล้วอ่ะ
ต่างกันเยอะ เนาะ
เอาที่ใส่ก่อน เดี๋ยวเอาตัวหลังออกมา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ลองละไม่มีสิทธิ์เลย มันจิบก็จิบใส่ ก็ มันดีได้ ดีได้
ของเก่า เนื่องจากว่ากระบอก แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับความยาวอาจจะต่างกันนิดหน่อย ไส้กรองก็ พอมันสูงกว่า เลยกระบอกขึ้นมาก็เลยโดน กดนะครับจากบนกับล่างแล้วก็ ทำให้เป็นสภาพอย่างนี้นะครับ นี่ถ้ากระบอกไม่ดีแตกนะพี่ใช่ไหม
อืม
ถ้ากระบอกบางเนี่ยแตกปุ๊บเม็ดเรซินก็เข้าไปในปั๊มนะตันได้เลย นี่ที่กระบอกอย่างดีนะครับ คาร์บอน ยี่ห้อนี้มัน ยางมันแปะไว้เนาะ
จะซิลิโคนท้ายตัว
ต้องคว้านออกนะครับปกติก็เอาออกแล้วก็มันก็จะต่ำลงนะครับ ก็สามารถใส่กับกระบอกได้เลย
ดีปะล่ะ ใช่ปะล่ะ ดูคุณภาพน้ำด้วย ก็เลยจะบอกก็เลยต้องดีตาม
โอลิงมันอยู่ตรงนี้ หลุดไป
ไม่ต้องใส่ฮะ
เนอะ ผมไม่มาอีกรอบนะ
อ่ะเซฟ ไม่ได้เนาะ อืม อืม
โอเคนี้ไล่น้ำออกจากเมมเบรนนะครับ ก่อนต่อเข้าถัง แป๊บเดียวเองอะ
2 นาทีไม่ถึงด้วย
ไม่ถึง2 นาที นี่นะครับ
เท่าไหร่อ่ะ
อุ้ย เหลือ4แล้ว
เมื่อกี้6อยู่เลย
โคตรไวอะ จบงานง่ายอย่างนี้
แมวลูกเข้าบ้านแล้ว นี่ของกู ปล่อยมัน พอมาเข้าตรงนี้เหมือนเดิมนะวางตรงนี้ได้ไหม เอออยู่ตรงนี้เนี่ยเสียบปลั๊กก่อน โอเค เปิดน้ำกระถังนะ เปิดได้เลยเนาะ
ถังเบาป่ะ
ถังหนัก น้ำเต็มถังเครื่องตัดอยู่ตะกี้มา
ไหน รั่วป่ะ
ไม่รู้ว่าน้ำมันค้างอยู่เครื่องยกเครื่องขึ้นตอนนี้ปลดสายออกนะ ปลดสายออกมาดูตรงไหนด้วย นี่ว่า โอเคเปิดน้ำ น้ำแรงใช้ได้ไหมคันนี้
ลมโอเคอยู่
ไม่รั่วไม่รั่วโอเค